สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราได้นำข้อมูลข่าวสารมาฝากท่านผู้ชมกันอีกตามเคยนะคะ วันนี้ทางช่องของเราได้นำข่าวสารจากคมชัดลึกนะคะ เพื่อมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารกันนะคะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันนะคะ และเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยค่ะ เราไปรับฟังรายละเอียดข่าวสารกันเลยนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.มีมติเห็นชอบในหลักการมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากคำสั่งเพื่อระงับยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชาชนจากการได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิดระลอกสาม หลากหลายโครงการนะคะ อย่างเช่นโครงการคนละครึ่งเฟสสาม ม สามสามเรารักกันเราชนะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ทั้งนี้มาตรการช่วยเหลือประชาชนในระยะเร่งด่วน โครงการเราชนะจำนวนกลุ่มเป้าหมายประมาณ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคน เพิ่มอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ รวมเป็น สองพัน บาท กรอบวงเงิน หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทโดยให้การใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และอีกโครงการ ม สามสาม เรารักกัน จำนวนกลุ่มเป้าหมาย เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคน โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้ประกันตน ม สามสาม อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สอง สัปดาห์ รวมเป็น สองพัน บาท วงเงินรวม หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท โดยให้ใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายละเอียดผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราชนะนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อยู่แล้วนะคะ เงินจะเข้าสู่ระบบเป๋าตังวันไหนนะคะ เรามาฟังกันเลยนะคะ เงินเข้า หนึ่งพัน บาทนะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเงินเข้าอีก หนึ่งพัน บาทนะคะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะสิ้นสุดการใช้จ่ายนะคะ ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ ม สามสาม เรารักกันอยู่แล้วนะคะ เงินก็จะเข้าสู่ระบบเป๋าตังในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อีก หนึ่งพัน บาท และวันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีก หนึ่งพัน บาท รวมทั้งสิ้น สองพัน บาท และก็จะเริ่มใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็ขอแสดงความดีใจนะคะ กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะหากมีความคืบหน้านะคะของกลุ่มไหนอีกนะคะ ทางช่องของเราก็จะรีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้รับฟังกันอย่างต่อเนื่อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ